ดีค่ะ
โต
อันชีจะมาท่องอะไรคะวันนี้
วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์
ท่องเลยค่ะ
วันหนึ่งฉันนั่งนับอาทิตย์ลับเริ่มสีแดงวันจันทร์น้ำเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเลือแรงตา วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูทีท่าวันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใสพฤหัสสับบอดีปะสาสีแสงวิไลวันศุกร์ฟ้าอำไพสาวสีม่วงเด่งดวงเอ้ย
เก่งจังเลยค่ะ พี่อันซีน4 ขวบ 6 เดือน น้อง Ozone ล่ะ10 เดือน
วันหนึ่งสิงโตท่องเที่ยว
กำลังซนเล ย
อย่างม้าท่องเที่ยวเดินไป
Ozone ครับ
เดินมาอย่างเช้า
Ozone Ozone
ม้าดีใจ
Ozone ย
ได้
ู
34 อ๋อ
แมงมุมได้ตัวนั้น
แต่ฉันได้รางวัลด้วย
Ozone
เธอไม่ได้หรอกเพราะเธอไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่สนใจเลยอ่ะ
เธอแต่โมแต่นั่งอยู่นั่ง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 
อืม อะไรก็ไม่รู้คนนี้ก็คุย
ทำไมเธอนั่งจัง โอ้โห